สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ มาเด้อจ้า มากินตำส้ม มากินตำส้มกินสวยทงหน้าค่ะพี่น้อง มาหดน้ำต้นบักม่วงต้นกล้วยค่ะพี่น้อง แดดแล้วนะคะ แต่อยู่ในโฮมนี่โอ้ย อยู่บนบ้านนี่ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ฟังข้างหลังบ้านมีดอกงิ้ว ดอกงิ้วสีสวยๆนะคะ แรงหลายพี่น้องเอ้ยเบิง รอบๆ แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะแดดเปรี้ยงๆเลย สระน้อยแม่ใหญ่ใหม่ก็แห้งไปหลายแล้วพุ่น ต้นใดอันกล้วยอยู่ใกล้ ใกล้น้ำใกล้มือเจ้าของก็ได้หดนี่ค่ะกำลังออกปี ต้นนี้งามอยู่ อันหดใส่ต้นบักพร้าว ฟังพุ่นก็แล้วแต่ตามยถากรรมค่ะต้นบักพร้าวสระ รอบสระสระใหญ่พุ่น มามามาบัดทีนี้พี่น้องมากินข้าวนำกันกับแม่ใหญ่ใหม่เด้อจ้าเด้อ ขนมเส้นเส้นน้อยๆพี่น้อง เป็นแต่กินคัก กินไปให้ไปได้บ่เนี่ย เผ็ด เค็ม อันข้าวติ้วเดียวกินบ่เบิดซ้ำ อันนี้ก็บ่เบิดได้แค่นี้ค่ะพี่น้องกินผู้เดียวเนาะ กินกล้วยสุกนี่แหละค่ะแก้เผ็ดดีที่สุดแล้วบัดนี้ รอดตายย้อนกล้วยสุกพี่น้อง รอดตายย้อนกล้วยสุก เบาแล้วเบาแล้ว ตอนแรกก็โอเคอยู่ดอกกินไปกินมาเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นบ่ไหว จังไหนเฮาสิปิดอันนี้แมงวันตัวนี้ จักมาแต่ไสมีอยู่ตัวหนึ่งแมงวันแหม เป็นอาหาร ไอ้ดำกับบุญหลงต่อ แม่ใหญ่ใหม่เรียบร้อยแล้ว พี่น้องได้หยังกินกันแน่จ้า หาแนวกินเด้อสวยแล้ว อันนี้เขาเขาเศร้าไม่ใหญ่ใหม่เด้นี่ เบิ่งข้าวเช้าข้าวสวยรวบใส่กันเลยค่ะ มื้อเช้ากาแฟแก้วเดียว นี่อันนี้เป็นข้าวเช้ากับข้าวกลางวัน ทีเดียวเลยค่ะ ทุกคน เมื่อกี้นี่กล้วยลูกเมื่อกี้นี่ลูกมื้อเช้า อันนี้ลูกกลางวัน กล้วยวันละใบไข่วันละฟองก็ นี่แหละค่ะพี่น้อง กินกล้วยดีที่สุดผลไม้ มีประโยชน์ต่อกล้ามเนื้อหัวใจเฮาค่ะ มีประโยชน์ต่อหัวใจ กินกล้วยเด้อจ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากินกล้วยอายุยืนว่าซั่น ให้กินข้าวกับกล้วยว่าซั่นลองเบิ่งดู เฒ่าโบราณว่า เพิ่นว่ากินข้าวกับกล้วย อายุยืนว่าซั่นว่า ข้าวเหนียวกับกล้วยค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ตัวล่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ อันก็อีจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง หากินเด้อตำส้มค่ะกินตำส้มแดดร้อนๆ กินสวยแซ่บคักพี่น้อง แต่กินคนเดียวก็เลยกินบ่เบิดจ้ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี อีล่าน้อยอุ๋งอิง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ